jk สวัสดีค่ะ ต้องการรถเก๋งไปใช้กันใช่ไหมคะ เพื่อเดินทางสะดวกคล่องตัวยิ่งขึ้น คันนี้นะคะ นอกจากเป็นรถเก๋งที่มีความทนทานและประหยัดแล้วนะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะ เพียงท่านมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ วางดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผ่อนค่างวดอยู่ที่เดือนละ สามพัน บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G รุ่นตัวท็อป เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ ภายในเป็นเบาะหนัง มีแตกรายงานกันบ้าง ตามอายุและการใช้งานนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้ค่ะ ภายในโดยรวมยังดูสวยยังดูดีนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน มีระบบเซ็นทรัลล็อก และปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษีเต็ม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สดได้จัดไฟแนนซ์ได้ รถอยู่เชียงใหม่ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามและนัดดูตัวรถนะคะ ติดต่อด้วยตนเองสายตรงเข้าไปเลยตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายให้ท่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ